สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ ซึ่งเป็น Product ตัวใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่า C Hotspot Center นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีตัวนี้นะครับ เมื่อลูกค้าซื้ออุปกรณ์ไปก็จะได้รับอย่างนี้ไปหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าไม่มีพัดลมนะครับ ก็คือตัวนี้เรียกว่า Broadband Router นะครับ ชื่อรุ่น Linksys WRT 54GL นะครับ ที่เราใช้ทำเป็น Authentication Gateway นะครับ จุดเด่นของมันก็คือเล็กกระทัดรัดนะครับ ประหยัดไฟ ติดตั้งง่ายนะครับ เหมาะสำหรับหอพักบริษัท หรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่มีผู้ใช้งานไม่เกิน 50 คนนะครับ ลงทุนน้อยนะครับ ลงทุนน้อยกว่าการใช้เซิร์ฟเวอร์เยอะเลย แล้วก็ดูแลง่ายกว่าด้วยนะครับ ไม่ต้องลงทุนสูงนะครับ แต่ก็มีระบบ Authent ได้เหมือนกัน ทีนี้พอมาดูส่วนการเชื่อมต่อบ้างนะครับ การเชื่อมต่อด้านหลังก็จะมีพอร์ตอยู่ 5 พอร์ตนะครับ พอร์ตแรกซ้ายสุดเลยก็คือพอร์ต WAN นะครับ หรือว่าพอร์ตเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ซึ่งจะต่อโดยการนำสาย ADSL สาย LAN มาจาก ADSL router นะครับ มาเชื่อมต่อกับพอร์ตนี้ เพื่อให้ Router สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ เพื่อไปเชื่อมกับระบบกลางของเรานะครับ ส่วนอีก 4 พอร์ตที่เหลือก็คือพอร์ต LAN นะครับ 4 พอร์ตนี้จะใช้ต่อ Client นะครับ เราสามารถต่อไปยัง Access Point ต่อไปยังสวิตช์แล้วก็ไปถึง Client ได้นะครับ Client ที่อยู่ใต้ Router ตัวนี้เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะติดหน้าล็อกอินกันทุกคนนะครับ ก็ต้องซื้อบัตรอินเทอร์เน็ตจากเรานะครับ จึงจะสามารถเข้าใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ หรือไม่ก็ต้องมีการทำ MAC bypass นะครับทีนี้ในการติดตั้งนะครับก็จะง่ายๆเลยนะครับ แค่เสียบสายใช้ได้ทันทีนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของเรา โดยอุปกรณ์เนี่ยจะมีการ config มาจากเราเรียบร้อยนะครับ จากทางผู้ให้บริการ สามารถติดตั้งได้ทันทีง่ายได้นะครับ แค่เสียบสายทีนี้ผมเสียบปลั๊กไปนะครับ อุปกรณ์จะทำงานแล้ว ทีนี้ผมก็เอาสายแลนนะครับ ที่มาจาก ADSL router เนี่ย ที่แจก IP มาเสียบเข้าไปที่พอร์ต WAN อย่างนี้นะครับ พอร์ตอินเทอร์เน็ต 4 พอร์ตที่เหลือนี่เราสามารถต่อไปยังสวิตช์หรือต่อไปยังเครื่องลูกได้ทันทีนะครับ หรือต่อไปยัง Access Point กระจาย wireless สำหรับผู้ที่ต้องการให้บริการอินเทอร์เน็ตชุมชน หรือว่าร้านเน็ตที่ต้องการให้บริการสัญญาณ wireless อินเทอร์เน็ตกับพื้นที่ละแวกใกล้เคียงได้นะครับ เมื่ออุปกรณ์ติดแล้ว มาดูไฟสถานะข้างหน้านะครับ ไฟสถานะตัวขวาสุดนี้ก็คือไฟอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไฟตัวนี้ติดแล้วแปลว่าเราเชื่อมต่อ ADSL router ได้นะครับ ก็จะมีไฟ WLAN ไฟ wireless LAN นะครับ แล้วก็ไฟ power นะครับ ทีนี้เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะมาทดสอบระบบดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ครับ ในที่นี้ผมก็จะลองทดสอบระบบด้วยการเชื่อมต่อ wireless นะครับ wireless ในที่นี้นะครับ ผมก็จะต่อเข้า wireless ที่ชื่อว่า wireless นะครับ ซึ่งผมตั้งชื่อไว้เป็นชื่อนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อเข้าไป ปึ๊บ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วผมจะลองเข้า เว็บไซต์ google.com ดูนะครับ ทีนี้ พอลองเข้าเว็บไซต์ google.com เนี่ย เราก็จะติดกับหน้าล็อกอิน นะครับ หน้าล็อกอินอย่างนี้ ซึ่งหน้าล็อกอินตัวนี้เนี่ย จะเป็นหน้าล็อกอินจากระบบกลางนะครับ ซึ่งองค์ประกอบหน้าล็อกอินก็จะมี ในบล็อกส่วนของ ที่ให้ล็อกอิน คำอธิบายนะครับ ว่าซื้อบัตรได้จากที่ไหน แล้วก็ background นะครับเขียวๆเป็น background ซึ่งเราสามารถจัดการระบบได้เลยนะครับ จากส่วนกลางผู้ที่ซื้อไปก็จะได้รับรหัส Account สำหรับเข้าไปจัดการระบบนะครับสำหรับสร้างบัตรสร้างอะไรมาขายนะครับ เพื่อธุรกิจของคุณ ซึ่งคำอธิบายเนี่ยก็สามารถแก้ได้นะครับ ตามความสะดวกของคุณ แล้วก็ background พื้นหลังเขียวๆนี้ก็สามารถแต่งตามใจชอบเลย แล้วก็ นำมาอัปโหลดขึ้นระบบได้ สมมติผมลอง ล็อกอินดูนะครับ ชื่ออะไรก็ได้ เมื่อล็อกอินไปแล้ว ถ้าผมไม่มีชื่อผู้ใช้ ผมก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ นะครับ ผมก็ต้องยอมไปซื้อบัตร แล้วก็ค่อยมาใช้นะครับ เบื้องต้นการรีวิวอุปกรณ์ แล้วก็การใช้งานในเบื้องต้นก็จะมีเท่านี้นะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ ติดต่อเราได้ 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ